อรุณสวัสดิ์ เช้าวันที่ 2 ตุลานะคะ วันนี้มีแสงแดดแล้วค่ะทุกคน แสงแดดออกแล้ววันนี้ ทุกวันจะไม่ค่อยเห็นแสงแดดนะคะ ตื่นเช้ามาก็ทำงานเหมือนเดิมค่ะ บรรยากาศป่าทุเรียน กระหน่ำที่อยู่ แล้วก็มี <laughs> สี่กุมาร สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ